พรรคภูมิใจไทยนะเมื่อวานคุณอนุทินก็ออกมายืนยันคำเดิมนะครับว่าจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ต่อเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ คุณอนุทินบอกว่า ยังไม่ได้ศึกษาเลยแต่ว่าพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีคนดูเรื่องนี้อยู่ แต่จุดยืนตลอดกาลคือไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ มีสวหลายคนนักข่าวถามว่ามีสวหลายคนส่งสัญญาณจะไม่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ นายอนุทินบอกว่าเรื่องนี้มันมีขั้นตอนอยู่แล้วและสสก็คงไปยุ่งเกี่ยวกับสวไม่ได้นะครับก็ต้องดูท่าทีกันทุกอย่างแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในเรื่องของการแก้ไขก็ต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสาม ซึ่ง ต้องติดตามว่าท่าทีของสวเป็นอย่างไรและก็ออกตัวว่าสสภูมิใจไทยก็จะทำหน้าที่ของเราไม่เกี่ยวกับสวนะคือสั้นๆไม่เอาหมวดหนึ่งหมวดไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองนะครับแล้วก็การตัดสินใจของสสพรรค ไม่ขึ้นอยู่กับคือไม่ได้เชื่อมโยงอะไรกับสวพูดง่ายๆจะตรงกันหรือไม่ตรงกันก็ไม่รู้นะอันนี้คือ ภูมิใจไทยก็ก็ชัดเจนแบบนี้มาตลอดนะครับ
ค่ะ ส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยเมื่อวานมีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ในการแก้ไขมาตรา สองห้าหก ของพรรคประชาชนที่ ตีความว่ามันมีการซ่อนนัยยะความหมายอะไรบางอย่างเอาไว้ที่อาจจะไปกระทบกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะ คุณราเมศ รัตนชเวง อดีตโฆษกพรรค ประชาธิปัตย์ในฐานะนักกฎหมายเนี่ย ก็ได้พูดถึง สาระสำคัญแล้วก็เจตนาที่ซ่อนเอาไว้ในร่างของพรรคประชาชน ในมาตรา สองห้าหก วงเล็บ สิบแปด ที่กำหนดหน้าที่ของสสร และกำหนดเอาไว้ในวงเล็บสองบรรทัดที่สิบ คือคุณราเมศตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะว่า ในสาระสำคัญของวงเล็บสองอันเนี้ยเป็นการกำหนดเอาไว้กว้างๆว่าการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือมีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำมิได้ คือมองว่าการกำหนดแบบนี้มันกว้างมากๆซึ่งการทำกำหนดกว้างมากๆแบบนี้ มันมีโอกาสในการที่สสรจะเข้าไปแตะต้อง ใน หมวดหรือว่ามาตราที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะคุณละเมศบอกว่ามันก็มีความหมายชัดเจนตามร่างของพรรคประชาชนนั่นคือสสรสามารถแก้ไขเพิ่มเติมตัดทอนหมวดหนึ่งหมวดสองได้ทั้งหมด ซึ่งถ้าไปดูรายละเอียดของหมวดหนึ่งหมวดสองจะมีรายละเอียดเยอะมากนะคะแต่ยกมาจะขอยกมาสองหลักการสำคัญก็คือมาตราหก มาตราหกบัญญัติเอาไว้ว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้และวรรคสองผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ซึ่งชัดเจนว่าร่างของพรรคประชาชนระบุเอาไว้กว้างๆเมื่อเป็นเช่นนี้แสดงว่ามาตราหกแก้ไขได้ เพิ่มเติมยกเลิกได้ แก้ไขเพิ่มเติมได้ยกเลิกได้ เพราะความจริงที่ผ่านมาการดำเนินกิจกรรมทุกองคาพยพตั้งแต่อนาคตใหม่สู่ก้าวไกลสู่พรรคประชาชน มีความต้องการจะแก้ไขยกเลิกตัดทอนสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว เช่นเดียวกับความพยายามในการยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ก็ยังไม่ได้ลดละความพยายามแต่อย่างใด การไม่ได้ระบุชัดเจนถึงอำนาจหน้าที่ของสสร คือเจตนาที่แฝงอยู่อย่างชัดเจน โดยในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อสภาสมัยที่ผ่านมาที่ได้เข้าร่วมกับร่างของพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยนะคะ มีคุณราเมศกับคุณชินวรบุญเกียรติเป็นตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์ ในร่างในในร่างตอนนั้นเนี่ยมีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าเอ่อการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งบททั่วไปและหมวดสองพระมหากษัตริย์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจะกระทำมิได้ บอกว่าประโยคเหล่านี้นี่ต่างหากคือการตั้งต้นที่มีความมั่นคงและชัดเจน แต่อันนี้ก็คือเอ่อยกตัวอย่างของกรณีพรรคประชาธิปัตย์ว่าอันเนี้ยเป็นการตั้งต้นที่ชัดเจนว่าจะไม่สามารถแก้ไขเพิ่มเติมหมวดหนึ่งหมวดสองหรือหมวดมาตราอื่นที่จะมีผลต่อหมวดหนึ่งหมวดสองได้
อืม
ซึ่งแตกต่างจากร่างของพรรคประชาชนที่เป็นการเปิดเอาไว้กว้างๆ ซึ่งมองว่าเจตนาก็คือการให้สสรเข้าไปแตะต้องหมวดหนึ่งกับหมวดสองได้ค่ะ
ครับ อ่า ก็เข้าทำนองที่คุณเปลวสีเงินเคยเขียนไว้แล้วคุณหนิงเอามาอ่านให้ฟัง อันนี้คือตีเช็คเปล่า หมายถึงว่า เจตนาเนี่ย คนที่ติดตามการเมืองก็รู้กันอยู่แล้วพรรคประชาชนหรือคนกลุ่มนี้เขาเจตนาอะไรนะ เพียงแต่ว่ารอบนี้จะไม่ออกตัวเองไง จะใช้สสรซึ่งเขามั่นใจว่าถ้ามีการเลือกสสรเนี่ยตามกติกาที่เขาวางเอาไว้เนี่ย เขาจะได้สสรเสียงข้างมากนะ ทีนี้พอสสรแก้ได้ไม่มีลิมิตอ่ะ ใช่ไหม เอ่อ ไม่มีว่าหมวดนั้นแก้ไม่ได้ หมวดนี้แก้ไม่ได้ ก็แก้ได้ทุกหมวด พอผลออกมาแบบนี้ พรรคประชาชนก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับเรานะ เป็นเรื่องของสสรที่มาจากประชาชน เห็นไหม อ่า ไปแก้หมวดพระมหากษัตริย์ ไปแก้กับหมวดหนึ่งบททั่วไปนะ อ่า ประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ ก็แก้ได้หมดอ่ะ เวลาคนจะต่อว่าต่อขานอะไรก็บอก อ๋อ เป็นเรื่องของสสร พรรคประชาชนไม่ได้กระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะแก้ ทั้งหมดเป็นเรื่องสสร เอาสสรออกหน้านะ ก็จะ แล้วเห็นไหม ประกอบกับไอ้เงื่อนไขที่เขาลดทอนว่าคุณสมบัติของคนที่จะลงสมัครสสรเนี่ย ถูกตัดสิทธิ์ก็ลงได้อะไรได้เนี่ย ไอ้คนหัวกระเด็นหัวกะทิของเขาที่ถูกตัดสิทธิ์ทั้งหลายก็จะไปเป็นสสรกัน แบบเนี้ยนะ
เจตนามันชัดเจนมากอะ
ชัดเจน เออเขาอ่านออกไอติม
ว่าเขาทำเพื่ออะไร
คนเขาอ่านออกว่าคุณแค่เปลี่ยนเครื่องมือเปลี่ยนรูปแบบคนมาเล่นเท่านั้นเองนะ แต่วัตถุประสงค์จุดมุ่งหมายของคุณยังเหมือนเดิมเลยนะครับ อืม เนี่ยที่คุณราเมศออกมาเนี่ยก็คือ คือหนึ่งในคนที่อ่านออกอะ อ่านเกมออกแล้วก็ต้องออกมาส่งเสียงนะครับ อ่า นี่
เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่าทำไม สว ส่วนหนึ่ง แล้วก็น่าจะเป็นส่วนใหญ่ถึงไม่เอาด้วยกับพรรคประชาชน
ครับ อา
งั้นคิดว่าถ้าหากว่าพรรคประชาชนคุณไอติมจะแบบสละเวลาของตัวเองในการที่จะเดินสายไปอธิบายกับคนนั้นคนนี้เนี่ย
ครับ
อธิบายยังไงมันก็ ก็คงไม่สำเร็จมั้งเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าร่างมันกำลังจะตั้งใจที่จะทำอะไรอะนะคะ
เออ นะ เอ่อ คือ คือเจตนาอยู่ข้างในเนี่ย บางทีไม่ต้องพูดออกมานะ หรืออ้าปากมาเนี่ย คนก็เห็นนะ คนก็เห็นลิ้นไก่ไปถึงลำไส้แล้วนะ อ้าปากมาเนี่ยมองทะลุไปถึงลำไส้เลย
อืม
คิดอะไรกันยังไงนะครับ คนที่จะล้มเจ้าเนี่ย ไม่มีใครบอกหรอกว่า ยกเว้นไอ้พวกแบบสุดโต่งโง่ๆนะ ที่ชูกำปั้นต้องยกเลิกสถาบันกษัตริย์ อันน่ะคือโง่ ไอ้พวกฉลาดที่อยู่เบื้องหลังคนโง่เนี่ย มันจะไม่พูดแบบนี้ มันจะพูดเพราะๆหวานๆ พูดหลักการนะ ประเทศประชาธิปไตยก็ต้องวิจารณ์นู่นนี่นั่นอะไรประมาณอย่างนั้นนะ เออ ไอ้พวกโง่ก็ติดคุกไปนะ พวก พวกฉลาดก็มาเป็นนักการเมือง ได้กินเงินเดือนอีกอะไรแบบนี้นะครับ